สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านจะมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Yamaha X-Max สามร้อย ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สามหมื่นกว่ากิโลครับราคาไม่แรงมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ่ะมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ สามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับเรือนไมล์สวยครับ นะครับฝาครอบเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนี่ฮะ ชุดครอบแฮนด์ต่างๆสวยงามครับไม่มีรอยนะครับประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีเรือนรางครับปลอกแฮนด์แต่งโดมิโนตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับเป็นงานสเตนเลสสวยงามครับแล้วก็นี่ครับมือเบรกฝั่งซ้ายมือเบรกฝั่งขวาเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะฮะชุดคอนโซลด้านล่างสวยครับไม่มีรอยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมครับมาพร้อมกับโลโก้ X-Max นี่ครับไม่มีขีดข่วนไม่มีรอยนะครับที่จับด้านข้างสวยครับไม่มีรอยล้มแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้านี่คิ้วหน้าแต่งนะครับสีดำสวยนะฮะแล้วก็โคมไฟหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับไม่มีรอยหินนะครับบังโคลนหน้าเดิม นะครับ สีเดียวตัวรถเลยครับไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ขอบล้อด้านหน้าครับนี่ครับไดสีครับ เป็นสีลุ้งสวยงามครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับแล้วก็ชุดคอนโซลอ่ะชุดซับด้านในครับชุด fairing ซับด้านในสวยนะครับ เรียบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับ อ่า fairing ฝั่งขวาไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยล้มขีดข่วนแตกร้าวนะครับยางรองพักเท้าไม่มีขาดหลุดล่อนนะครับ fairing ด้านข้างสวยครับ fairing ท้ายสวยไม่มีรอยนะฮะคันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นะครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานี่กระตาเร่งเป็นไง นะครับอัตราเร่งดีมากโอ้โห บิดติดมือมากๆครับคันนี้ รอบเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ โอ้โห มาครับ คันนี้ครับโช้คหลังเดิมตัวเครื่องสวยนะครับแห้งๆสวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นโช้คหลังเดิมติดรถมานะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องนะครับพอสมควรครับตามเลขไมล์นะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางด้านหลังเต็มครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเบิกใหม่นะครับจาก Bridgestone Battlax ไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุครับ ฝั่งซ้ายครับนี่ครับมาดูครับตัวแคงเครื่องฝั่งซ้ายนะครับฝาครอบต่างๆนะครับไม่มีรอยนะฮะ นี่ไฟลิ่งด้านท้าย นะครับไฟลิ่งท้ายฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันนะครับไฟลิ่งด้านข้างสวยครับ ยางรองพักเท้าครับไม่มีขาดหลุดล่อนนะฮะ มาครับมาดูครับตัว หน้าเครื่องนะครับฝั่งซ้ายครับดูครับแน่สนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับ เอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Yamaha X-Max สามร้อย ปี สองพันยี่สิบคันนี้ครับ สามหมื่นหกพัน กิโล หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ แล้วที่สำคัญครับฟรีให้จัดไฟแนนซ์ด้วยถ้าคุณกำลังหา X-Max สามร้อย Forza สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มาที่นี่ครับ Thundersuperbike พระรามห้าเรามีให้เลือกกว่า สิบ คันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แท้ทุกคันสภาพสวยทุกคันครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ